ล็อกเลยเนาะ
สวัสดี
ต้อง
อะไรนะ
ค่ะ
บ่มีหยังมีแต่เสื้อผ้า
บาอะไรนะ อะไรนะ
อะไร
ตุ๊กตาน้อยน้อยนั่นเขาฮิตกันตรงนี้
บาร์บี้
บ่แม่นค่ะ
บะ ลาบูบู
เออ
เป็นหยัง
ตัวจักบาท
พี่เป็นหยังได้บ่เดี๋ยวซื้อให้เอาบ่
บ่
ของก๊อป
บ่ค่ะ
เอากระเป๋าเธอออกมาด้วยนะคะอ้ายเอามาแล้วให้โอ้กล้วยแม่แน่ล่ะกล้วย
ไม่มีมือแล้วค่ะอย่ามาทายต่ำกันกับหนูหลาย
น่ารักกล้วยกล้วยแม่ลูก
สวัสดีค่ะ
แต่ง ทาหน้าทาครีมกันแดดคือจั่ง
โอ้ยมันบ่เฒ่า
อั่น สีผนังห้อง
บ่มีมือเด้อแม่
ออกมาแม่สิไปเอาเองซะนะ
เปิดช่อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่อง
ฮักแพงลำเพลิน Official
ไปบล็อกเลยครับทุกคน
บ่โอ๊ย ขนาดสิไปแล้วยังนำมากัดหนูพี่แบงค์ตอนนี้แบบ
หน้าคือเทาแท้ อาซั้นเว้าอีหลีเดะเดี๋ยวนี้
ใส่ท่าหนูกันน่ะ ระวังด้วยค่ะ
โอ้ใส่ให้ทายพร้อม มีการใส่ทางอ้อม
เป็นหนังเขาวะ
ก็ระหว่างนี่
เอาดีๆค่ะ
กับผนังนี่
เอาดีพี่แบงค์
แต่งหน้าโทนผนังห้อง
เอาดี
เออ ไปลูบออกแหน่
หนูก็ตอนหนูทานบ่มีไฟแหม
รวยลาย รวยลาย
ปะค่ะ
ไปไส
ไปเป็นดารา
แล้วละ เดี๋ยว ก็ ก็เลยใส่สันทายเลย
ในโอกาสดีดี
บ่มีมืออะแป๊บนึง
เฮ้ยมื้ออื่นมื้ออื่นมีนัดกินข้าวเที่ยงอีกแล้วแหม
นัดอีกแล้ว นัดอีกแล้ว ร้านไหน
ข้างหน้านี่แหม
นัด
พี่แบงค์ไปด้วยไหมอุ้ย
ร้านอาหารต้นขาม
ดาราต้องลงกรุงเทพ
กกขามกกขาม
บ่ได้ไปกรุงเทพค่ะ
ไปใส่ค่ะ
บ่บอก
ไปใส่อะ
อย่ามาอยากรู้หลาย
กกขาม
เบิ่งบรรยากาศบักอย่างดี เป็นตาออกมาแลกกันออกกำลังกาย
โอ๊ย
หนูต้องลดน้ำหนักพี่แบงค์ไทย
บ่บ่บ่
หนูต้องลดน้ำหนัก
อย่ามาคืออยู่หั้นเมื่อกี้นี่ฉันย่างเข้าไปปลุกยังนอนเอดเรดเอดเรดอยู่
เบิ่งหนูสิเรียนนี่แหม มื้อละหนึ่งกิโลหามื้อหาโล
จับผิดท่าว่ะน้อยเอาใหม่ดู
หาโล
เออ เอา เออ เอา ข้อตกลงนะครับผมว่า อ้ายกลับมาน้ำหนัก น้ำหนักต้องลงห้าโลนะครับ ถ้าน้ำหนักบ่ลงก็คือ
หาโล
เออ เอา แล่น โอ้ จัก เอาแต่สิคิดซวด เอาแต่สิคิดซวด ให้มันเหงื่อออกแล้วก็แหงดเด้อบัดนี้ แนะแหงด What's แหงด
กินเหงียด
อันนี้อาจจะลดได้สองโลแล้ว
ผู้ใดว่า
แล่นไปอีกเห็นมันครบเลยพูด
ว้าวเบิ่งเสือนี่ก็เฮีย
โอ๊ย
อันนี้สุดไหมบอก ฮะไก่สิเบิร์ดแล้วเด้อคอยเหลือตัวสุดท้ายเด้อมืออื่น
เสื้อหรือผ้าคลุมเตียงมาใหญ่คักแท้
มืออื่นคอยเหลือตัวสุดท้ายบอก
ใส่แล้วมันน่ารักแหม
โอ้ย ก็สิใหญ่คักโพด ใส่เสื้อผ้า
ใส่แล้วน่ารัก เมื่อยหอบพี่แบงค์ถ้าหนูขาดใจตายพี่แบงค์รับผิดชอบเลย
บ่
มึงเด้อ
แฮ่งสำบาย
เท่าไหร่ก่อน
ฉันแฮ่งสำบาย
ว้า
เธอต้องไปสร้างน้ำหนัก
เนี่ย
ตามที่อ้ายบอก เธอต้องเอาเห็นลงหาโล
ตอนนี้น่าจะ
บ่ต้องน่าจับตีไป
เมื่อถ้าหนูลด
ตอนนี้น่าจะเท่า
รถสี่สิบสอง
ไม่
อ๋อ
ถ้าหนูลดหาโลมันจะเหลือสามสิบหก
ดีแล้ว
ได้หนูเหลือแต่กระดูกเนี่ยค่ะ
เบิ่งเธอกินแต่ละมื้อก่อนค่ะ
เมื่อหลายดอกนิดเดียวเอง
ลดห้าโลกินห้าสิบโล
อันกับเอียงกับกองฟันอยู่ใส่เอา
ในห้องน้ำทางมันห่อเอาทิชชู่แล้วก็ปิด
เอา อาเดี๋ยวห่อใส่เช็ดชู่แล้วแม่ลงเอาทิมอีกเดี๋ยวเอา
บอบอเอาใส่ในกระเป๋า
นี่แม่เอาใส่ให้แล้วอย่าสิมาเว้า
เก็บของค่ะ
ไม่ยังล่ะอุ้ยน่ากินไม่ไม่มันบูดละเตะ
แม่หนูมีสิบอก
เอาเอาใส่ตู้เย็นอยู่เห็นว่ากระได
เอาเอาเขาก็เอามาใส่มา
โจทย์บางอย่างเลย
อือ เสียไปฝากอีฟุกขึ้นฮอดลูกสาว
อยาก เดี๋ยวเดี๋ยวอยากก็เจอคู่ปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แบ่งกลับมาหนูต้องลดได้หารู้ อันนี้แบบ
อู้ฮะหาขีดเดี๋ยวมันได้เหรอหาขีดเดี๋ยวมันได้เหรอหนู
จริงจังค่ะ อันนี้สาระ
ที่ได้บ่มือละโล
มือละโลหนูกินอย่างค่ะ กินน้ำเปล่าแทนเขา
เอา กะแม่นก็ต้องกินน้ำเปล่าแทนน้ำอัดลม
โอ้ยบ่น้ำอารมณ์มันบ่ได้บ่ค่อยกิน
แทนแทนสปอนเซอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่แบงค์แล้วบอกเธอคือบอกกัน
บอกลูกค่ะบอกลูกแม่บ่ได้ขึ้นเวที
บอกที
โนโน
ค่ะ
โนโนเมื่อคืนนี่ห้ามลงเรื่องเมื่อคืนนี่บ่แม่นแม่แหม่มได้ขึ้นโชว์ฮักเพลงวรัญญาพรเขาก็ประกาศอยู่บ่แม่นแม่แหม่มไปแต่งรวยแต่งชุดไทยขึ้นโชว์บ่กล้าลงรูปเลย
อีหล่าเอาของไปใส่รถลูก
ใครยังลืงอยู่
เอาเอาเอามาที่นี่
ไปยืนถ่ายรูปอยู่ข้างรถตู้พระใหญ่ๆรถรถตู้พระ
แขนใหญ่ก็ทอแอร์ยาสุภาพเด้อ
แขนใหญ่ก็ทอเอแม่อันยาสุภาพ
ขนาดบ่ได้เฮ็ดงานหนักเนาะคือมีกกแขนวะเฮ้อ
แม่ก็บอกไปปิดอันประตูมันจะได้เทสนะ
อืมสันไงอยู่เลยอะบึง
บอบอ
น้ำเขา
แต่อยู่บ้านสันหนูเป็นไงสิล่ะ
บอ
แต่ว่าหมูถ่วง สันคนจอยๆสันพี่ไง
เอามือลูบหน้าอีกรอบหนึ่ง
บ่แม่นทวงฮอดแม่แล้วบ่เบิ่งหน้าแม่ก่อน
แต่พ่อบ่ท่าเลยเหรอ
เบิ่งหน้าเจ้าของก่อนทั้งนี้
เดี๋ยวอันแขนลงผิวมาขึ้นหลอดไป
ปล่อยให้ลอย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 
เสียลายเซ็นพี่แบงค์ไหม
เสียมากเลยค่ะ เหมือนแบบ
เดี๋ยวมือแรงแต่งสีลาย
อีหยังแล้วแต่รอนค่ะหน้ารอนเมื่อหน้าฉัน สิอยากกี่ไร่ก็แล้วแต่ค่ะ เพราะเขาประกาศว่าฮักแพงวรัญญาพร
ไม่ใช่
เพชรบึงกุย
ไม่ใช่อะไรถ้าแพงว่าอะไรพรไม่ใช่อะไร
คือนาเหลียมืด
โอ้
เออทางนี้ได้อยู่ได้อยู่
งั้นก็ถ่ายให้
โอ้เหนื่อยดิอยากจะมาแบวเถอะเต็งตู่คือจะไปเกี่ยวเขานี่
สุดนี้ก็บ่เคยเห็นจักเที่ยอย่าว่าสั่งมาพร้อมกันกับลาบูบู
แมนค่ะ
สรุปจักบาท
ใส่อยู่ไสลาบูบูอยู่ไส
อันนี้บ่
ลาบูบู
ตัวขาวๆใส่มือเสา
อันนี้บ่ซื้อนี่บ่
อ๋อ
บอตุ๊กตาน้อย
พี่แม่อยากได้อันบ่เดี๋ยวหนูซื้อให้
บอบอจะมาซื้อของกอบให้ฉันอยู่หัน
ตัวแท้ตัวละสองหมื่นอ่ะ
ก็ซื้อสองหมื่นเชิด
โอ้ยบ่มีเงิน
อือหักแพง
เสื้อหนูหกสิบบาทได้นี่สุดนี่เซ็ตนี่
ที่แบบ
หนูไม่ได้ตัวหนูเอฟมาหกสิบบาท
อีหลีเออ
เพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็นเศษผ้า
หาว่าไปถีบตัวมันเป็นผาตุ่มกอง มันเป็นผาตุ่มกองปทุมมา
เรื่องซื้อของไว้ใจหนู อันใดเกินร้อยกว่าหนูบ่เอา
ใส่เสื้อผ้าใหญ่นี่บ่แม่นว่าน่ารักเด้
เป็นไรคะ
อำพรางเจ้าของ จะได้ดูโตน้อยลงบัดไดแท้เบิ่งพุ่นต้นแขนว่ามันต้นไม้ข้างหลังนี่
คือแข่งกันตะเวนแท้อ้ายน้องมื้อนี้
อันนี้แย่กว่ากัน
ก่อนสิถามว่าอันไหนใหญ่กว่ากันน่ะ อันไหนหนาอันไหนต้นไม้สีเดียวกันค่ะ อย่างตื่นมาฉันถามเนี่ยอันท่าหนาบ่ได้เปิดไฟเลยตีเดียวเลย
มันมืดเอ๊ะ
โอ้ยสีหนากับสีผนังห้องสีเดียวกันเหรอลูก
มันมืดไส
เท่า
วันนี้เล่นที่กูบาแล้วบ่ได้เบิ่งคิวงานเลย
เดชอุดม บ้านนาเจริญ
เออ
อำเภอเดชอุดม
จังหวัดอะไร
จังหวัด
อุบลราชธานี
ประเทศไทย พอกันเด้อครับพี่น้องมื้อแรงกับเพลงใหม่กุซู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 
โอ๊ยโอ๊ยเนาะ
มาได้บทเพลงใหม่
สุกุสุกุสุกุ
เจอกันว่ามื้อแรกนี่
ไม่เจอค่ะ
สองแสนไหมนี่ มาลัยโอเค
ไปสอง
ฉันเตรียมลาออก
เตรียมไปลำเพลินโชว์
บอ
ได้ไปแถ่แน่นอน
โอ้ย
ขอบคุณ
มี
ทีมงาน
พ่อถุงโก้
ข่าวดี
บ่อาบน้ำ
เนาะพ่อถุงโก้
ทีมงานบ่อาบน้ำ
ฮะอาอาอาบอยู่
เนี่ย ลาลาลา
แม่จะเสือตัวเก่าอ่ะ
ขอบ
หอก็ใส่
มอเตอร์ไซค์บาง
หอก็ใส่บางนั่งกินข้าว
กินข้าว
หนูขอลงกัน
เอาดมกัน
อย่าว่าโตเก่าเถอะฉันถามแน่เสื้อแปดสิบรุ่นเฮ็ดแต่สีชมพู มันก็ต้องเป็นแบบเก่าบ่
อยากหนูอยากมีเสือสีนั่น
เลยจ้ะอะ
ตอนนี้
อืมอยากมีเสื้อสีนั่นแต่มาถามหมู่ว่าสีใดดี
อยากมีเสือสีแดง
นี่ไงกูซูไง กูซูไง
อยู่ไสบุ
อ๋อ สีแดงเสื้อสีแดง
เดี๋ยวสีแดงไม่ติมเลยวะ
เออ ก็ใส่เสื้อแม่ติ๋มสิ
บอไม่อยากแบบว่าฮักแพงเสื้อฮักแพงแต่ว่าสีแดง ยังไม่มีเลยอ่ะ
อ่อนอ่อนแม่แหม่มดิอ่อนแม่แหม่มดิ
มีแม่อาจจะประพันค่ะ
อันนี้เขาใส่เสื้อ
พ่อพ่อแม่แม่
ก็ได้อยู่นะ
กาฮานค่ะ
ก็ได้อยู่นะ
มื้อนี้เนาะแม่ที่ไหนนะครับเนี่ยอีเมลกัน
บ้าน
น่าจะรวย
ว้าย
นั่นนั่นนั่นเพราะปานกันนี่แม่กับลูกนั่น
บ้านนาเจริญ
บ้านนาเจริญอำเภอ
อำเภอ
นาจะรวย
บ้านนาเจริญอำเภอนาจะรวยบ่มาพออีหลีบ่
จังหวัด
อำเภอ
เดช
แม่โอ้ยน่า
เดชอุด
เดช
จะรวยอยู่ใส่
ม
เอา
เดช
มันคล้องกัน
เอากัน
เออ
ไง
อืม
บ้านนาเจริญ
รับตัวง่ายง่ายเด้
อำเภอเดช
อำเภอเดชอุดม
จังหวัด
จังหวัด
เดชอุดม
จังหวัดใด
เดชอุดมจังหวัด
เออ
ค่ะ
อุบลราชธานี
ประเทศไทย
ค่ะ
ประเทศไทย
อืมพอกันนะครับผมหมือแรงเวลาเจ้าภาพนะครับผมบ่แม่นเวลากรุงเทพเด้อพี่น้อง
มือแรงเช้าๆอัน อันพี่แบงค์เขาความหนูป่ะนี่
เขาไปใส่ เอาเขาเอาก็สิโอ้ยแย่
โอ้ ยน้อ
แม่อย่าลืมแวะซื้อยาทาน้ำขาวไปนำเด้อครับ ตอนเช็คเศร้า
ไม่เอาหนูไม่เช็คหนูพูดเล่นเฉยบ่เอา
คือสิเจ็บคักเจ็บแน่อยู่ดอกโหยหวนบ่ครับ
อ่ะฝากให้เนี่ย
คืนนี้แบบขอพบรักที่หัวลำโพงแบบไปๆก่อน
พบอีกแล้วหัวลำโพงอีกแล้ว
พบแต่รักไง เพราะว่าน่ารัก
อ่าฝาก
เมื่อก่อนสินอนพากันเปิดเบิ่งตอนมันหัวไหม
ยืนอันในไม้หนูหัวออกใช่ไหม
เดี๋ยวเราต้อง เราต้องขึ้นมานอนนี่แม่นบ่
ใช่อยู่ไหมแม่นมื้อมื้ออื่นเช้านอนนี่
อ่ะฝากให้แน่เร็วๆทั้งสองช่องสามช่อง
ค่ะฝากเอ่อ
พ่อกับต้องมาอยู่เยี่ยงกัน มันต้อง
เออเอาจังหวัดแต่
โฟกัสเทื่อเดียวเอา
ฝากช่องเดียวนะคะ ช่องฮักแพงและเพิ่นเอาไป ฝากช่อง
ฝากกดสองเทือ
ฝากกดฝาก
สองฮักแพง
โอ้ย
นี่
ฝากกด Subscribe ช่องพี่แบงค์ร้อยลำเพลิน Official ค่ะช่องเจ้าของบาร์บี้ลำเพลิน
อืม
Official
โอ้ยจะมามา
ช่องแม่ติ๋มค่ะกุซูลำเพลิน Official
ซื้อนี่จะว่าแต่ของเป็นบาร์บี้แล้วเบื้องหน้าคือบาบูนี่
อ่ะสวัสดีค่ะไปแล้ว
บาปีกนก
อ่าสวัสดี
นะคะ
บ๊ายบาย พี่น้องครับเจอกันอยู่งานเด้อครับผม บ๊ายบาย